สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับการแนะนำเกมมือถือกันอีกเช่นเคย เกมนี้ชื่อเกม Crossing Void ก็จะเข้าไปรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปว่าแล้ว รับชมกันเลย ก็จะอยู่ในบทการเรียนการสอน
これで食らいなさい。
เอ้า
あんたが相手。
Skill point before acting
やっ、いっけー。本気を出させていただきますわ。隠しませんの。
สไตล์อนิเมะเลย
あんたが相手。全力で行かせてもらうわよ。
โอ้ย โห เอฟเฟกต์ skill เอาเรื่อง
まだやれるんでしょ。
お姉様からの愛のムチ。
อะไรไม่รู้
行こう、ウイハルさん。バカはほっときましょう。
ไปข้ามเลยดีกว่า
あたしとやり合って
ดีก็ยืดเยื้อ
勝てると思ってんの？任せなさい。
ตัวเมนของเราเหรอ เอ ดี Attack Damage เหรอ ไป Story อ่ะ ในเรื่อง
いざや。
นี่ตัวละครแต่เท่ๆนั่นเลย
道理でくせえと思ったぜ。てめえここで何してやがる。
いやあ、しずちゃん、久しぶりだから挨拶して。
言っただろ。
ดูแชทคุยกันสักหน่อย อ้าว
より、そこだ。
โอ้โห
かまいたち参上。
แล้วไม่โดนอยู่ฝ่ายเดียว
君。
เบรกเอา เหรอ เร็วเร็วเร็วยังไงนี้เลย อะไรนะ ที่มีสแตน
くだら。
นึกไม่ออก
あれれ、しずちゃん、まさか本気？でも。
ดูบทสนทนากันหน่อย
おい、待ちやがれ。す
อ้าว victory เฉยเลย โอ้ไป Start Fight
行くぜ。
ทีมเหรอ นี่คือจัดทีมเหรอ
ジャッジメントですの。食らいなさい。
ต้องคิดมากครับ
あんたが相手。
ดูรูปแบบเกมเพย์ก็พอ
食らいなさい。
ให้อธิบายคงอธิบายไม่ถูก
あたしの全力。
อือหือแต่ก็อลังการดีนะผมว่า
ジャッジメントですの。
今度こそ。
ฮิวอ่ะ
あんたが相手。て当たれ。大したことないんじゃない？
ルイジーネン、どうしてここにいますの？あなたのせいで逃げられたじゃありませんか。
อย่าบอกว่านี่พระเอกของเรา
お姉様を尾行。
んなわけねえだろ。俺もさっきのバーテンダー、あいつが投げた自販最後にって。
ไปยืดเยื้อ
あ、あれはま、そうだ。では。
おい、自販。
あたしとやり合って勝てると思ってんの？
เฮ้ยเจอบอสแล้วเหรอไม่มีพวกอาซึนะพวกอะไรด้วยหรือรวมเป็นเกมรวมไอ้นี่เหรอแอนิเมะเหรอตัวละครแอนิเมะเหรอเอาโดนดีเราโอ้โหตายแล้วโอ้ยโดนยิงคู
あんたが相手。え、避けれる？
่
今度こそ。
ฮิวก่อนใจเย็นอืมยังเร็วโอ้โห
あんたが相手。よっせーの。
อืมโอ้ยรู้สึกเหมือนจะตีแรงเลยกันนะ
援護は任せてください。
นี่ทำอะไรเนี่ยในเป็นไงเรา
あんたが相手。せーの。
จัดไป
ジャッジメントですの。
私に任せてください。
外しません
โอ้โหเป็นไงล่ะ
の。もういい加減にしてほしいですの。理屈で測れない強さ。
せてあげますわ。
Level up กันไป Training
ジャッジメントですの。
First skill
食らいなさい。あんたが相手。これならどうよ。
ひな大丈夫。任せて頑張るぞ。
動かないでね。
ทำไมโดนโหดจังเลย
ジャッジメントですの。
นี่อะไรบัฟเหรอ อ๋อ
いけるわ。神魔絶滅。あんたが相手。て当たれ。
เออรังแกผู้หญิง
ジャッジメントですの。神魔絶滅。
เรียบร้อย
いい加減にしてほしいですの。勝利などたや
เฮ้ยอย่าบอกนะเราได้ตัวนี้มา เดี๋ยวสี่ละ ว้าวสับ โอ้มีระบบกาชา ตามสไตล์เกม Action อาร์ พี จี
行くわよ。
เป็นไง อลังการไหมโอ้โห เตะตู้เลย เตะตู้กาชาเลย คิริโนะ
ほら、さっさと決めなさいよ。
ตอรี่ ไปดูอีกสักช็อตสิ จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีก ไฟโต
一応、
อืม
ありがとうね。ジャッジメントですの。遅いですの。私ってば超天才。
ก็เป็นเกมต่อสู้นั่นแหละนะ
シューティングスター。
แบบแอคชั่น
まったく、いい加減にしな。
あんたが相手。
มักจะรวมตัวละครในอนิเมะนะผมว่า
ジャッジメントですの。もう逃げ場はありませんわよ。
มา
外しません。
โอ้โหเป็นไงเรา
それそれそれ。シューティングスター。
อือหือ
でも飛べます。レーザーショー
โอ้โห
今だ。てめえ、なん
ตัวละครก็ สไตล์อนิเมะ
あんたが相手。食らいなさいよ。私の全力だ。ジャッジメントですの。ご招待しますわ。
เป็นไงดูเอฟเฟกต์ skill โอ้โหเป็นไง ถล่มตึกเลยทีเดียวเชียว
私ってば超天才。シューティングスター。ショーショー。
待たせたな。そこだ。
私の勝ち。
ก็ประมาณนี้ครับตัวเกม
俺たちの勝ちだな。
ก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องครับมีสุ่มกาชา มี challenge
私の実力見せてあげるわ。
นั่นนู่นนี่นี่ก็ในกระเป๋านะมีพวก equipment แต่เราไม่มีอะไรสักอย่าง มีพวก material รูปแบบตัวเกมก็จะเดินเรื่องไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆ ประมาณนี้เป็นเกมแนวต่อสู้ภาพแบบอนิเมะ สวยเลยแหละครับภาพในตัวเกม ครับก็คงจะแนะนำกัน
私の実力見せてあげるわ。
ให้ได้ชมเพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบาย ลากันไปก่อน